อะไรเท้า
วันนี้แวะมาชมตะกร้อ เซบักตะกร้อสักนิดหนึ่งพี่น้อง
29 29
29 แล้ว ตอนนี้ 29 แล้ว เอา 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 เท่าไหร่ครับ 39
แน่รู้อีก
ปับ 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 ปับ
4 9
49 ตามมาห่างๆ เสิร์ฟ 59 59 69 สกอร์เริ่มไหลแล้วตอนนี้ ตามตูดมา
เอาหัว
แล้ว เอา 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 ทำได้ยังไง ทำไง ทำไงได้ยังไงเนี่ย ทำได้ยังไง อ๊บ อ่ะ เออ เออ
เฮ้ย ยกขาไปโพสต์จะปาดได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวดาวเด่น ดาวเด่น มาดูตัวฟาด ฟาดหน่อย ขึ้นมา โอ้ย โอ้ เอา ตั้งไว้เลย เอา เออ
1
แกล้งเล่นไม่ข้ามหรือเปล่า
ผมได้สองคนเลยนะเพลง
2 7
เอาเสิร์ฟ ไป
เย็นย้อย
เอา โดนปะ เออ ไม่ข้ามเชียว
1 8 2
น้อย น้อย ไป 38
เฮ้ย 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 มีบอกทำไมตรงนี้ก็ไม่บอกจบ นี่ซิกบอกพี่กันบ้าง
48 แล้วครับ ตอนนี้ 48 แล้วครับ เอามุมนี้มั่งพี่น้องเอ้ย เออ ทางนี้ไม่มา เออ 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 จัดไป จัดไป
โดนมือ เห็นอยู่ 9